สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แนนไปติดฟิล์มมาแล้วนะนี่เลยค่ะ Vox Lady Film ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าปกป้องรังสี UV ได้ถึง 95% เลย ด้านหน้านะคะแนนติดเป็น 80 ส่วนด้านหลังและด้านข้างนะคะ แนนติดเป็น 90 เห็นไหมโอ้โห ไม่เห็นคนข้างในเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นส่วนตัวมากๆเลย ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดฟิล์ม Vox Lady ได้ และที่สำคัญตัวนี้นะคะไม่ทำให้ผิวของเราเสียด้วย เดี๋ยวแนนจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าด้านในเนี่ยเวลาเราอยู่ด้านในเรามองออกมาด้านนอกเนี่ยมันจะมืดไหมนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูข้างนอกเห็นไหม นี่เลย สว่างมากๆ ดูด้านข้างเห็นไหมคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Vox Lady Film ตัวนี้ ผิวเราก็ไม่เสียด้วยเห็นไหมคือแดดเนี่ยส่องมาที่ผิวแนนนะ แต่แนนไม่กลัวเลยเพราะมันไม่ร้อนมากแล้วข้างในเนี่ยเย็นมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าใครสนใจก็ติดต่อ Vox Lady Film ได้นะคะ รับรองว่าคุ้มจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณ Vox Lady มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้แนนไม่ต้องกลัวแสงแดดอีกแล้ว ยังไงก็ใครสนใจก็ติดต่อที่ Vox Lady ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย